พี่เขาไม่ออกก่อน
และผมก็เป็นพวก
ตายแล้วแล้วมันทุกอย่างมันพัง
ถามไม่เป็น
อันนี้ของใคร
พี่เดินอ้อมด้านหลังได้ไหมคะ
อันนี้ของใครมั้ง
เอามา
โทษทีนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โทษทีครับ
เด่นคุณเด่นใจ เห็นภาพยางเมื่อเช้ากินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
พี่
ได้ไหมครับ
ได้ดูก่อนเธอได้ไม่เซอร์ไพรส์
ทำไมผมไปกินก๋วยเตี๋ยว
มึงไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเขาเอาไปโปรโมท
ก็เริ่มแค่นิดหน่อยว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
อันนี้ครูสอนภาษาอังกฤษสอนแกนด้วย
กระเทยด้วย
ใช่ครูสอนภาษาอังกฤษ
ไม่ได้แย่งไม่ได้แย่งแกรน
ใช่ครูสอนภาษาอังกฤษเขาสอนแกนด้วย
อเด่น อ้วนอ้วนยืนนิ่งๆก่อนเขาจะโฟกัส
ได้ไหม
ยังไม่แต่งค่ะ ยังไม่อยากเปิดตัวค่ะ
อ๋อนี่มือที่สาม
มือที่สาม
สอง
ไม่คนนู้นมือที่สาม
ทุกคนเสียงได้ยินนะคะ
อ้าวนั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
มา สามไปนะสามสองหนึ่งอ่ะ
มันเป็นเรื่องจริงเหรอ
พี่ เด่นเล่าเรื่อง ข่าวเลยเห็นแล้วแหละ
เออ
ความสัมพันธ์เรากับแกนมันสรุปยังไงลูก
เออก็ตามข่าวแหละครับก็ คือไม่คุ้นกับการสัมภาษณ์เรื่องแบบนี้ก็ขอโทษด้วยถ้าพูดอะไรติดๆขัดๆก็จริงครับตามข่าวก็เราตัดสินใจ เขาเรียกอะไรอะลดความสัมพันธ์เหรอ
ก็คือ 3 เดือนตามข่าวเลยเหรอว่า
3 เดือนครับประมาณช่วงหลังวันวาเลนไทน์ครับ ก็คุยกันครับ จริง ๆ ผมเป็นคนตั้งคำถามก่อน ตั้งคำถามว่า ในเมื่อ สิ่งต่างๆ เราปรับจูนเข้าหากันไม่ได้นู่นนี่นั่นคุยกันเฮ้ยเรา ลอง ห่างกันอีกดูไหม เพราะว่าจริงๆ เราเคยห่างกันแล้วครั้งหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยสุดท้ายมัน ก็ขาดกันไม่ได้ตอนนั้นก็ต้องกลับมาเจอกันกลับมา คบกันเหมือนเดิม แล้วก็ทุกอย่างก็ ดีขึ้น แต่วันหนึ่งก็ กลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับใช่
หมายความว่าเด่นรู้สึก คิดของเราเองถูกไหมว่าเรารู้สึกว่าเราควรความสัมพันธ์เรามันน่าจะไม่ไหวแล้ว เราเลยตัดสินใจบอกก่อนถูกปะ
ก็อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าอยากทำแบบนั้นไหมก็คงไม่ได้อยากทำหรอก
เป็นเพราะว่าอยากแต่งงานจริงๆไหมคะ
ไม่ใช่ครับ ตามข่าวอาจจะบอกว่าอยากแต่งงานแล้วก็เลยแบบ แยกทางกัน แต่ว่ามันเป็นเรื่องของว่า ผมเคยเห็นเขาแบบโซเชียลอะไรเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรแบบนี้ ผมก็เลยถามเขาหลาย ๆ ครั้ง ซึ่งผมก็มองว่าเอ้ยเขาก็ค่อนข้างที่จะ มั่นใจในการตอบคำถามนี้มาก ๆ ว่าเขาไม่อยากมีครอบครัวหรือมีลูกอะไรเงี้ย แต่ผมไม่ได้อยากมีเร็ว ๆ นี้ ผมไม่ได้ ผมไม่ได้อยากมีครอบครัวเร็วๆนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตมากใช่ก็เพียงแต่ผมจะไม่เข้าใจ
อืมอนาคต อืม
ในเรื่องของการที่ไม่อยากมีครอบครัวผมไม่เข้าใจผมเป็นคนที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้จริง
อ่า หมายความว่ามุมมองเรื่องการมีครอบครัวไม่เหมือน
มุมมอง
ๆใช่ใช่ผมเข้าใจแค่ว่า
กัน
คน เราจะมีครอบคนเราจะมีครอบครัวอะไรเงี้ยผมยังไม่เข้าใจเรื่องการไม่มีครอบครัวจริงๆมันเป็นยังไงผมยังไม่เคยเห็น
อ่าฮะ เออ
เคยอาจจะเคยเห็นแต่แบบ
เออ
ไม่เก็ต
จริงๆเด่นกับแกนเคยคุยกันไหมเรื่องนี้ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่คบกันอ่ะ
ผมเคยคุยผม ใช่ครับคุยมาเรื่อยๆครับ
ก็คือตอนก่อนอันนี้มันตรงกันหรือมันไม่ตรงกันอยู่แล้ว
ก่อนหน้านี้ จะเป็นการแบบ เข้า พยายามที่จะเข้าใจกันมากกว่า
อ่า
ใช่ส่วนใหญ่เวลามีเรื่องปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ ปล่อยผ่านกันมาตลอดเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรารู้สึกแฮปมีความสุขที่อยู่ด้วยกันจนลืมมอง
มาเคลียร์เรื่องสถานะ
เรื่องเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนที่แบบว่าจะทำให้เข้ากันไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็จะมองข้ามกันไปตลอด
เออ
แล้วปัญหาคือมันเรื่องมุมมองการแต่งงานจริงๆไหมหรือว่าไม่มีปัญหาอื่นมาด้วย
เออ
คือปัญหาเรื่องการแต่งงานมันเหมือน เรื่องที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะแบบไม่ได้กลับไปคบกัน
เออ
เพราะว่าถ้าไม่มีเรื่องนั้นน่ะผมกลับไปง้อเขาตั้งแต่วัน
อ่ะแล้วทำไม
แต่
แล้วทำไม
เราถึงเลือกที่จะไม่คุยกับเขาตรงๆว่าเออเรายังไม่ได้เอาเร็วๆนี้นะอะไรอย่าง
มันไปหาตรงนี้นะเออ
ไม่
คุย
เงี้ย
ได้แต่ง
คุยคุยคุยพูดอยู่ว่ามันไม่ใช่เร็วๆนี้
ไม่ได้คุยเออ
เออ
แต่เขามั่นใจมากว่าเขาจะใช้ชีวิตแบบ
แบบนี้
คือทางเขาคือยืนยัน 100%
คือเขายืนยันว่าเขาจะโสดไป
ใช่ใช่แต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะ
อ่า
อ่าอ่า
ใช่เพราะมันเป็นเรื่องอนาคตเรื่องไกลมากดีไม่ดีในอนาคตผมอาจจะไม่อยากมีครอบครัวก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะ
อ่า
อ่ะแล้วเรื่องใหญ่สำหรับ
แล้วตอนตัดสินใจตอนนั้นคือมันตัดสินใจยังไงเด่นหมายความว่าคิดทบทวนกับตัวเองมาระยะหนึ่งแล้วถึงพูดไปหรือว่ายังไงลูก
ก็เป็นเรื่องที่เข้ากันไม่ได้เอ้ยเรื่องที่แบบความเป็นตัวของตัวเองแต่ละของเขาและของเรา
อืม
มัน
มากเกินไป
ถ้ามันแรงแรงๆก็คือความเป็นตัวเองของผมไปทำร้ายเขาด้วย
อ๋อ
แสดงว่าเรื่องที่มันใหญ่จริงๆมันคือเรื่องการเข้ากันไม่ได้เพราะบุคลิกส่วนตัว
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็จะเป็นคนแบบพูดจาแบบ
อ่า
อืมอืม
ใช่ หามๆตรงๆแบบบางทีพูดไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแบบอย่างเงี้ยมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแล้วก็
เออ เออ เออ
แสดงว่า
อย่างใน
มันคือเรื่องจริงใช่ไหมว่ายิ่งคบกันนานยิ่งทำให้แบบความเป็นตัวเองมันมีมากขึ้นทุกวันทุกวัน
เออจริงๆก็เป็นตัวเองมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับแต่ว่าเราพยายามที่จะแบบไม่เอาความเป็นตัวเองมาอยู่เวลาอยู่ด้วยกันมากกว่าแต่บางครั้งมันก็จะมีหลุดออกไปบ้าง
อืม อืม เอออย่างเรื่องแต่งงานอันในข่าวนะขอย้อนกลับไปในข่าวก่อนอย่างในข่าวก็คืออย่างเรื่องแต่งงานอันเด่นเคลียร์ไปแล้วแล้วเรื่องของการที่แบบว่าข่าวเขามันเขียนว่าเพราะการเลี้ยงดูเหมือนแบบแกรนเป็นลูกคุณหนูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอ่ะเด่นจะเคลียร์ตรงนี้ยังไง
ซะมากกว่า ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยครับอันนี้ไม่เกี่ยวเลยพ่อแม่แกน่ารักมากที่พี่เกตทุกคนน่ารักมาก
อืม
น่ารักมากๆซึ่งไม่เกี่ยวเลย
อืม เออ
ไม่เกี่ยวเลยว่าเขาถูกเลี้ยงดูมาแบบไหนผมถูกเลี้ยงดูมาแบบไหนมันเป็นเรื่องของผมกับของเขา
เออ
มันเป็นเรื่องของความชอบความไม่ชอบ
เออ
ของเขาและของผมมากกว่าครับ
เออ
ไม่เกี่ยว
จริงๆก่อนหน้านี้เด่นก็ไม่ได้ออกมาประกาศอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเรื่องว่าเราเลิกกันอะไรเงี้ยข่าวมันออกมายังไงเรา
งง
งงไหมลูก
ก็ ก็ไม่น่างงเท่าไหร่เพราะว่าวงการบันเทิงก็ได้เวลาไปทำงานอะไรเงี้ยเวลาเพื่อนเจอผมที่กองเงี้ยเขาจะเห็นผมซึมๆแล้วผมก็มีน้ำหนักตัวที่ลดลงค่อนข้างวูบแล้วก็แปลกๆไปเขาก็จะถามอยู่อย่างนั้นเราก็ไม่ตอบเรื่อยๆจนสุดท้ายก็บอกบอกไปเถอะ
อ่า เออ เออ
ก็พูดไปเถอะเลิกกับแฟนมาพักนึงแล้ว
เออ
แล้วผู้จัดผู้กำกับอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าเอ้ยทำไมแปลกๆอาการแปลกๆทุกคนก็จะจับสังเกตได้อยู่แล้วแหละ
เออ เออ
คือแสดงว่า
ก็
hurt หนักใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้มันคืออาการอะไรผมก็งงๆอยู่เหมือนกัน
มันกินไม่ได้นอนไม่หลับอย่างนี้เหรอ
มันอาการมันเป็นยังไงเรา กินไม่ได้จะไม่หลับร้องไห้
ไม่มีร้องไห้ไม่มีร้องไห้
อืม
ไม่มีร้องไห้ มันงงๆอะฮะ
เออ
มันว่างว่างว่างเปล่า
มันเป็น มันงงๆแต่ไม่รู้ว่าตอบอะไร
มันเหมือนสับสนอยู่มันยังไม่รู้ความรู้สึกตัวเองถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ
มันงงกว่ารอบ
น้ำหนักลง
แต่ตอนนี้ผ่านมา 3 เดือนดีขึ้นแล้วนะครับ
เดือนแรก
เออ
ดีขึ้นเยอะแล้ว
น้ำหนักลงไปกี่โล
ถ้าจากเรื่องเลือดเจ้าพระยาแต่มันไม่เกี่ยวกันเพราะว่าเลือดเจ้าพระยามันจบมานานแล้วตอนนั้นเหลือประมาณสัก70ต้นต้น70 73 74ตอนนี้เหลือ65
เออ
อะอย่าง
แล้วตอนที่บอกกับแกรนตอนนั้นอะว่าเราขอยุติแล้วอะไรขอเลิกแล้วเงี้ย แล้วคุยยังไงคะแกรนเขาเข้าใจเราเลยไหมหรือยังไงเด่น
เข้าใจเลย
อืม
เข้าใจทันทีเลย
เขาไม่ยื้อเลยเหรอ
เขาไม่ยื้อครับเพราะว่าเรื่องที่พูดกันมันมีเหตุผล
อืม
เรื่องที่เขาพูดผมก็รู้ว่าผมคือเลิกกันคือแยกกันเนี่ย ผมก็ไม่ใช่คนที่ถูกอะเข้าใจไหมฮะ
เออ
ผมไม่ใช่คนที่ถูกที่แน่ๆผมก็เป็นคนผิดคนหนึ่งอะ
เออ
วันที่ตัดสินใจ
ใช่
ในมุมมอง
คุยกันมันยากไหมแบบกว่าจะเริ่มต้นได้
ในมุมมองความผิดที่เด่นบอกหมายความว่า
มันผิดยังไง
มันเรื่องอะไรเรื่องของเวลาด้วยไหม
มันผิดที่มันผิด ที่มันเริ่มจากการเป็นความเป็นตัวเองของแต่ละคนและ
อ่า
ความเกรงใจกันมากเกินไปหมายถึงตอนแรกๆแบบมีอะไรก็ไม่พูด
จะไม่พูด
อ้าว
มีอะไรก็ไม่พูดมีพื้นที่ให้กันหวังดีให้กันตลอดจนแบบไม่ได้มองว่าเรารู้สึกยังไงแต่วันหนึ่งไอ้ที่รู้สึกยังไงมันได้พูดออกไปอะไรเงี้ย
เออ เออ เออ
อย่างนะตอนนี้เองมัน
ผมก็พูดงงๆตอนนี้
เวลามีส่วนไหมเด่นอย่างเช่นแบบเราอาจจะทำงานเยอะแล้วไม่ค่อยได้เจอกันหรืออะไรเงี้ย
ไม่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 เลย
อืม
ไม่เลยเราให้พื้นที่กันได้ดีมากทุกวันนี้ผมก็ยังโทรหาเขาอยู่
เออเออ
ตั้งแต่แยกกันไปผมก็ยังโทรคุยกับเขาอยู่
ก็คือยังเช็คสารทุกข์สุขดิบกันอยู่
ใช่และหลายๆครั้งผมก็ยังเป็นคนพูดห่ามๆซึ่งไปทำร้ายเขาอยู่เหมือนเดิมด้วยซ้ำ
อ๋อ
อ่า
อย่างก่อนหน้านี้บอกว่าครั้งที่แล้วบอกว่ารู้สึกว่าขาดกันไม่ได้ครั้งนี้ยังมีคำนี้กลับเข้ามาอยู่ไหมคะช่วงที่ห่างกัน คราวที่เลิกกันไปคราวที่แล้วที่ห่าง
ตอนที่ลองเลิก
เออตอนนี้ไม่มีความรู้สึกนั้นเพราะว่าผมยังโทรหา
ตอนที่ลองเลิกกัน
อืม
ผมยังโทรหาเมื่อเช้าก็โทรหามีข่าวก็โทรหามีเรื่อง
อืม
วันนี้ไปถ่ายละครกลับมาเจอเรื่องดีๆเจอเรื่องไม่ดีเราก็โทรหาเขา
ครับ
อืม
แล้วก็เล่าให้เขาฟังทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะ คอยเตือนคอยสอนผมเหมือนเมื่อก่อนเลยที่แบบว่าบางทีเป็นเพราะตัวเราเองหรือเปล่าหรือว่าบางทีเป็นเพราะอะไรหรือเปล่าเขาก็จะแนะนำเราตลอด
อืม
อันนี้เป็นอาการของคนที่ move on หรือยังไม่ move on
ผมว่าผม move on ส่วนตัวผมว่า move on แต่ถ้าเพื่อนๆที่ถ่ายละครด้วยกันผมว่าผม move on ไม่ได้
เออ
แต่ผมว่าผม move on
แล้วการที่
แต่ว่าตอนนี้เราจะไม่กลับไปเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหมมันคือนะตอนนี้ฐานะมันเป็นเพื่อนมันน่าจะดีกว่าถูกไหม
โอกาส
ตอนถ้าณปัจจุบันตอนนี้คิดอย่างนั้นใช่ครับ
อนาคตเป็นไปได้ไหมพี่เด่นหรือว่า
อนาคตทุกอย่างเป็นไปได้หมด
แต่ในความรู้สึกตอนนี้มีสักแวบไหมว่าแบบเอ้ยหรือง้อดีหรือกลับไปดีหรืออะไร
ก่อนหน้านั้นมันมีครับ ก่อนหน้านั้นมันมีแต่รู้สึกว่ามันก็จะถูกอะไรขัดตลอด หมายถึงว่า เอ้ย เดี๋ยวเราก็ไปทำให้เขาเสียใจอีกทำให้เขาแบบ รู้สึกแย่อีกกับตัวเรา
เรียกว่าเหมือนเลิกกันด้วยเพราะความหวังดีกับเขาด้วยถูกไหม
ไม่อยากให้
ไม่อยากให้เขารู้สึกแย่กับคำพูดเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อุ้ยหลายอย่างเลยครับ ผมก็อะไรประมาณนั้นครับก็หลายอย่างเลย
อ่ะทางฝั่งแกรนเองเขาว่าไงบ้างเรามีโอกาสได้ถามคนข้างตัวเขาบ้างไหมว่าเออเขายัง
ผมโทรไปนอยกับเขาและวันที่ผมรู้สึกดีขึ้นนะ ผมโทรไปนอยกับเขาแล้วเขาก็บอกผมว่าไม่เป็นไร
เออ
ผมทำถูกแล้ว ที่ผมขอแยกทางเขาคุณทำถูกแล้วเขาก็จะมีคิดเขาก็จะบอกเขาจะมีคิดถึง
อืม
จะมีคิดถึงแต่ว่าเขาก็อยู่ได้
อืม
เขาก็จะใช้ชีวิตได้ ผมก็เหมือนกันสุดท้ายเราก็โทรหากันแก้ปัญหาความคิดถึง
จะได้ไหม4 ปี 4-5 ปีที่ผ่านมา
เสียดายไหมก็ยังเป็นคำตอบเดิมที่บอกผมก็ยังงงๆอยู่ตอนนี้ผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนเดิม
ตอนนี้หลังจากที่เราบอกกับยังโทรคุยหาแกนอยู่เงี้ยก็คือมันคุยเปลี่ยนไปไหมเพราะฐานะมันเปลี่ยนไปแล้วอะเด่นหรือเหมือนเดิมเลย
ก็เหมือนเดิมเขาก็ยังเรียกผมว่าไอ้หมาเหมือนเดิม แล้วก็เสียงยังน่ารักเหมือนเดิม
แสดงว่าเราก็ยังไม่ได้อยากตัดเขาออกจากชีวิตถูกไหมยังอยากจะมีเขาอยู่ในชีวิตของเรา
อ่า
ไม่ว่าฐานะไหน
ก็อย่างนั้นแน่นอนแน่นอนว่าไม่ได้อยากมีแต่มันต้องมี
แต่เขาโอเคใช่ไหม
เขาโอเคครับ
กับการอยู่แบบสถานะอะไร
เขาโอเค เพราะว่าต่างคนก็ไม่ได้ต่างมีใครหรืออะไร
แล้วเราโอเคไหม
ใช่
เราเองอะโอเคหรือเปล่า
โอเค
ถ้าเกิดเขามีคนอื่นเข้ามาณตอนนี้เราโอเคไหม
โอเคครับ โอเคจริง
หมายความว่า
จริง
แล้วเวลามันผ่านมาแล้วเหมือนมันโอเคขึ้นแล้วใช่ไหม
ๆ โอเคขึ้นแล้วผมค่อยๆดีขึ้นครับ
เออ
เด่นกับคำใบ้คู่รักเสียงดีเลิกเงียบเนี้ยมันอยู่ๆเพราะว่ามันเป็นหวยมาออกคู่เราอย่างนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นคู่เรา <laughs> ตอนแรกก็อาจจะเป็นคู่เราได้
เออแต่จากคำใบ้หลายคนบอกว่ามันไม่ตรง
เออ
ใช่ใช่ร้องเสียงดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เราร้องเพลงได้
แกนเสียง
ก็พอไปวัดไปวาอะไรอย่างเงี้ยคนที่เขาเขียนข่าวเขาอาจจะเคยฟังผมร้องเพลงก็ได้
เขาอาจจะ
เอาร้อง
อย่า อย่าอะไรอย่างตอนนี้คือหมายความว่าก่อนที่เด่นจะมาให้สัมภาษณ์วันเนี้ยได้คุยกับแกนนะว่าวันนี้เดี๋ยวต้องเจอสื่อต้อง
แกนคุยแกนตอนแรกผมก็ถามว่าเออเนี่ยวันนี้มีไปงานนะนักข่าวต้องมาสัมภาษณ์แน่ๆเลย เราจะสัมภาษณ์เดี๋ยวขออ่านก่อนได้ไหมผมลืมแล้ว
เออเออเออ
เขาอ่าน
ไลน์ไลน์ไลน์
อ่าไลน์อ่าไลน์
ก็ไม่ต้องหรอกก็ประมาณว่าแบบเขาบอกประมาณว่า มีอะไรก็พูดไปเลย
อ๋อ
มีอะไรพูดตามทุกตามตรงไปเลยมีอะไรพูดตามความรู้สึกไปเลยโน่นนี่นั่นพูดไปเลย
เออ
เออยังมีความเป็นห่วงเขาไหมฮะ
เออ
ฮะ
ยังมีความเป็นห่วงเขาไหม
อย่าเป็นความเป็นห่วงเป็นใยเขาไหม
อะไรที่เราเคยห่วงเขาเมื่อก่อนในฐานะแฟนณวันนี้เรายังเป็นห่วงเขาอยู่ไหมมีเรื่องอะไรบ้าง
โอ้เหมือนเดิม
อืม
เป็นห่วงเหมือนเดิม
เรื่องสุขภาพ
เรื่องสุขภาพเป็นห่วงเหมือนเดิมแต่ดูทุกวันนี้ <laughs> ทุกวันนี้เขาดูแบบเขาดู active ขึ้น
อ่
อ่
มีความสุขขึ้
า
า
นมากเลย
เออ
แล้วนอกจากคุยแล้วมีเจอกันบ้างไหมคะ
<laughs> ครับอะไรนะฮะ
นอกจากคุยกันแล้วมีเจอกันมีได้เจอกันบ้างไหม
อ๋อไม่ได้เจอครับไม่ได้เจอเลย
เออ
เด่นเราสามารถจะปรับความห่างของเราได้ไหมถ้าเราเจอคนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย
ผมว่า
ความห่างความโผงผางของเรา
ผมว่าเท่าที่สังเกตตัวเองนะมีแฟนมาแบบตั้งแต่เกิดมามีแฟนนะผมรู้สึกว่า แฟนทุกคนทำให้ผม พอหลังจากเลิกกันมันเป็นบทเรียนทำให้ผม
นี่เป็นประเพณี
ทำกับคนปฏิบัติกับอีกคนหนึ่งได้ดีขึ้น
อืมผ่าน
เท่าที่สังเกตนะไม่เดี๋ยวเท่าที่สังเกตตัวเอง
ผ่านมา3 เดือนแล้วสามารถเจอกันได้ไหมพี่เด่น
ได้
แต่ว่าหลังจากเลิกกันคือยังไม่ได้เจอกันเลยถูกไหม
ยังครับผมเชื่อว่าเขาก็เจอได้
อ่
อืม
แต่แรกๆอาจจะมีจึ๊กนิดนึง
า อ่าอ่า
แน่ใจนะ
แน่ใจ
เออ
เออ
มีโอกาสนัดกันไหมว่าเธอมากินข้าวด้วยกัน
โอ้ไม่กล้านัดหรอกครับไม่มีใครกล้านัดหรอก
แล้วตอนนี้เรา
มีแต่ประมาณว่า เออเขาจะรักหมาผมมาก
อ่า
ใช่เขาจะรักหมาผมมากก็มีแบบประมาณว่าผมก็จะแบบเฮ้ยวันนี้เราไปทำงานนะเราไม่อยู่บ้านนะเธอเข้ามาหาหมาเราได้อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นใช่แต่ว่าก็เขาก็ทำงานหนักช่วงนี้ก็ไม่มีโอกาสได้มา
เออ มาดูได้เออ เออ แล้วตัวเราคือผ่านมา3 เดือนแล้วมันสามารถเปิดใจใหม่ได้หรือยังหรือว่าตอนนี้ก็ยังไม่อยากจะมีใคร
ถ้าถามตอนนี้ก็คือยังไม่อยากจะมีใคร
อืม
ถ้าถามตอนนี้ยังไม่อยากจะมีใครแต่ในอนาคตไม่รู้ครับ
อ่า
วันนี้เด่นกับแกนเรียกว่าอะไรดีเพื่อน
เรียกว่าอะไรดี
สถานะ
สถานะ
อู้ไม่อยากใช้ไม่อยากตั้งสถานะเลยไม่อยากตั้งสถานะ
ก็คือกลับมาเป็นเหมือนคนที่หวังดีต่อการเป็นเพื่อนเหมือนเดิม
ไม่ตั้งสถานะดีกว่า
แต่ว่าลดสถานะลงจากแฟน
อ๋อ
ไม่
คลุมเครือเหรอ
เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า
มันจะคลุมเครือไหมล่ะหรือ
ไม่ผมยังไม่พร้อม
อ๋อ
ไม่พร้อมสำหรับ
การตัดสินใจ
ไม่พร้อมสำหรับตั้งสถานะ
แต่
อ๋อ
รู้สึกแบบแปลกๆรู้สึกแปลก
เลิก แต่เลิก
แต่ความสัมพันธ์ก็เป็นอย่างที่เราอธิบายไป
ๆใช่ ใช่ใช่ใช่แต่รู้สึกแปลกๆแค่นั้นแหละรู้สึกแปลกๆไม่ได้ติดขัดไม่ได้ติดค้างอะไรแต่รู้สึกแปลกๆถ้าต้องพูดว่า
ไม่มีคำจำกัดสถานะเนาะ
เออเป็นอะไรกัน
เลิกกัน
เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแปลก
อ่ะเด่นอยากฝากอะไรถึงคนที่เขาติดตามข่าวไหมเพราะว่าพอมันเปิดมาว่าคู่เราปุ๊บมันก็มีทั้งคอมเมนต์แง่บวกแง่ลบอะไรอย่างเงี้ย
ๆอ๋อไม่เป็นไรครับตามสบายเลยครับ
เออ
ใช่
ไม่ได้เป็นห่วงไม่ได้ worry เรื่องคอมเมนต์อะไรต่างๆเนาะ
ไม่ได้ worry อยู่แล้วครับเพราะว่า คนเรามันไม่เหมือนกัน
เออ
มันไม่เหมือนกันความคิดความเห็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ คิดไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยผมเฉยๆแล้วกับเรื่องคอมเมนต์
แต่คนที่เสียดายคู่เราก็เยอะเหมือนกันเขาติดตาม TikTok อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ
สำหรับคนที่เสียดายนะก็คนที่ชอบ ก็หวังว่าถ้าเขาชอบในการเล่น TikTok ด้วยกันอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าชอบอะไรเงี้ยเผื่อมีโอกาสก็อาจจะได้ถ่าย TikTok ด้วยกันได้อะไรเงี้ยใช่ใช่
แต่รูปใน IG ของเราก็ยังมีรูปแก
มีไม่ลบแน่นอน
ต่อให้เรามีคนใหม่เราก็จะไม่ลบ
ครอบครัวไม่ได้
ก็ถ้าสมมติว่าเขารับได้ก็ไม่ลบ แต่ไม่น่าจะรับได้ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันเรื่องของอนาคต
โอเคเนาะ
โอเคนะ
เดี๋ยวเอารูปหลุดอะไรก่อนไหม
อ๋อรูปไม่
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เออมัน
เลิศ
อยากพูดอยู่ๆก็อยากพูดว่ะ
มันไม่ใช่เมน
ไม่ก็กลัว
มันไม่ใช่รูปหลุด
ไม่มี
แค่นั้น
มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญ
อย่าไปนั่นเขาโอเค insert
โอเค